สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ เท่ๆ ค่ะ วันนี้ในรถรุ่น NextGenRanger Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็น Single Turbo นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะสำหรับสีปกตินะคะ จะอยู่ที่ 164,000 บาท แต่วันนี้น้องเป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุก ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 1,074,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าหล่อรอบคันจริงๆสำหรับชิ้นแรกนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะอาจจะเป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger บนฝากระโปรงตรงนี้เลยค่ะอะคริลิกเลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมากๆเลยสวยงามเลยค่ะ และสำหรับชุดแต่งนะคะ วันนี้ชุดแต่งที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นชุดแต่ง Wild นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ แล้วครอบนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้ไปค่ะ นี่คำว่า FORD ตัวนี้ครอบทับกับกระจังหน้าเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมค่ะที่มาจากโรงงานสำหรับรุ่นนี้เขาก็จะเป็นรังผึ้งสีดำเงาและตัดด้วยขอบสีกาไฟนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ นั่นก็คือกันชนหน้าค่ะที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้เลย กันชนหน้าพร้อมกับชายกันชนสีเงินแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ด้วยนะคะของชุดแต่ง Wild นั่นเองนี่เลย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะก็จะมีตะขอลากจูงมาให้อยู่แล้วนะคะ คู่หน้าซ้ายและขวานั่นเองค่ะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะเป็น LED มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ และไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector จากโรงงาน มาพร้อมกระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp ค่ะ แสงสีขาว เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูเท่ดูหล่อมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานค่ะ เป็นตัวครอบไฟหน้าเข้าไปสำหรับตัวชิ้นงานครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนั่นเอง ขยับมาค่ะ เดี๋ยวพามาดูต่อนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะที่อยู่ในชุดแต่ง Wild นั่นเองค่ะ นั่นก็คือตัวคิ้วล้อ ซุ้มล้อแล้วแต่เรียกเลยนะคะ นี่เป็นสีดำแบบนี้เลยสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะของ Wild นั่นเอง WILD ค่ะ ช่วงล่างบ้าง คันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อนค่ะ ช่วงล่างนะคะคันนี้นะคะทำการยกหน้า 2 นิ้วและด้านหลัง 2 นิ้วด้วยการรองก้อนนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกหมากกันโคลง และเปลี่ยนในส่วนของปีกนกด้วยนะคะออปชันเดี๋ยวให้ดูกันอีกที อันนี้ให้ดูทรงก่อนนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ใส่ชุดแต่ง Wild นะคะ นี่สีแดงๆเป็นปีกนกนะคะของออปชัน ตัวนี้ค่ะบอกเลยว่า Offset นะคะสำหรับล้อเผื่อพี่ๆนำไปเป็นแนวทางในการตกแต่งนะคะล้อวันนี้ค่ะ Offset บวก 18 นะคะลายแม็กสามารถเลือกได้เลยนะคะพร้อมกับจับคู่ด้วยยางนะคะ MT นั่นเองนะคะก็สไตล์ออฟโรดเลยค่ะร่องยางลึกๆเกาะถนนแล้วก็ตะกุยนะคะในส่วนของเวลาพี่ๆนะคะไปลุยนั่นเองนะคะสายออฟโรดก็จะชอบเลยขนาดซีรีส์ยางค่ะก็จะเป็น 33 คูณ 12.5 R20 นั่นเอง ไปต่อค่ะแก้มข้างค่ะสีเทากาไฟนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak คีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวนั่นเองที่กระจกมองข้างด้านบนหลังคาบ้างค่ะสำหรับราวหลังคา Wildtrak เป็นอุปกรณ์ตกแต่งอยู่แล้วขอโทษเป็นอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้วที่มีมากับรุ่น Wildtrak นะคะราวหลังคาสีเงิน ความเข้มของฟิล์มเลือกได้เลยบานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะเบ้ารองมือเปิดค่ะพี่ๆสวยงามนะคะทำให้รถนะคะดูเท่มากยิ่งขึ้นพร้อมกับยังป้องกันในส่วนของตัวรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วย ชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะมือเปิดนะคะรุ่นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ล็อกรถนะคะง่ายๆเลยล็อกรถปลดล็อกรถได้เลยนะคะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างค่ะบันไดข้างชายบันไดเป็นสีเงินค่ะสีเดียวกับราวหลังคาร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นและด้านท้ายค่ะเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างสำหรับรุ่น Wildtrak ที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนั่นก็คือ sport bar 2ชั้นนั่นเองด้านบนตัวนี้เป็นสีเทากาไฟด้านข้างนะคะตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลย และฝาท้ายรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ Easy Lift ด้วยนะคะมีเหล็ก torsion bar ช่วยผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักที่เบามีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ 230 โวลต์ให้ค่ะแล้วก็คันนี้ค่ะเสริมความโดดเด่นให้ไฟท้ายค่ะพี่ๆครอบไฟหน้าติดแล้วครอบไฟท้ายก็ต้องติดนะคะครอบไฟท้ายค่ะทำให้ดูโดดเด่นนะคะไฟท้ายเขาเป็น LED ด้วยเนาะชิ้นงานของครอบไฟท้ายก็จะเป็นตัวสีดำด้านนั่นเองสำหรับมิติของฝาท้ายค่ะที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนั่นก็คืออะคริลิกคำว่า Wildtrak ก็รุ่นของเขานั่นเองปั๊มคำว่า Ranger โลโก้ Ford ค่ะกล้องถอยหลังไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เลย กันชนท้ายค่ะสำหรับชายกันชนก็ตัดด้วยสีเทากาไฟนั่นเองพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะคะเวลาพี่ๆถอยหลังก็ง่ายเลยนะคะตัวนี้ค่ะ ก็บอกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ยังไม่พอมาฝั่งนี้นี่ครอบฝาถังค่ะตัวนี้ก็มีมานะคะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมใช้งานบ่อยนะคะทุกจุดที่ใช้งานบ่อยก็จะเน้นตัดเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะจะได้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งชุดแต่งวันนี้ที่เลือกใส่ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Wild สำหรับชุดแต่ง Wild นะคะพี่ๆต้องการเป็นตัวกระจังหน้า ทางชุดแบบนี้ก็จะเป็นครอบแบบนี้ก็แจ้งได้ หรือในส่วนของกระจังหน้าถ้าต้องการจะเป็นกระจังหน้า FORD แบบทรง Raptor นะคะ ก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เลยค่ะ ถ้ามีอยู่แล้วก็ส่งมาพูดคุยรายละเอียดนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อของเก่งกี้ค่ะ ก็จะมีเบอร์ แล้วก็ ID Line ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีค่ะปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ NextGenRanger และ NextGenEverest ทุกรุ่นทุกรูปแบบการตกแต่งได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมเมตตาเอ็นดูเก่งกี้ ช่วยฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองนะคะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย